สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้พบกันบ่ายวันจันทร์ นะครับเผอิญผ่านมาแถวลาดกระบังนะครับ เลยถือโอกาส แวะเวียน มาเก็บภาพสวยๆหรูๆร้านกาแฟ ที่อยู่บนเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดในโลก 747 Cafe นะครับ เราตามไปดูกันครับ ขึ้นมาบนเครื่องนะครับ สามารถ เป็นกัปตันขับเครื่องบิน Boeing 747 ได้เลยนะครับ ทางร้านเขาจะจัดมุม ให้ถ่ายรูปเปรียบเสมือนกัปตันจริงนะครับ เข้ามาดู ด้านในนะครับ ทาง 747 ก็จะจัด มุม ถ่ายรูป หรือมุมให้นั่งนะครับ เหมือนนั่งอยู่บนเครื่องบินนะครับ และด้านในก็จะมีเคาน์เตอร์กาแฟ ให้เราได้สั่ง มานั่งดื่มด่ำเปรียบเสมือนนั่งบนเครื่องบินจริงนะครับ เราตามไปดูกันนะครับ เห็นว่า 747 Cafe นะครับ จะนำ เครื่องบิน เก่านะครับ หรือนกยักษ์ที่ปลดระวางแล้วนะครับ มาตกแต่งแนว Industrial Loft Design ดูข้างในหรูหรานะครับ เท่มาก นักท่องเที่ยวทุกคนที่ขึ้นไปบนเครื่องนะครับ จะเสียค่าบริการ ท่านละ 120 บาทนะครับ 120 บาทสามารถนำไป แลกกับกาแฟ ข้างบนนะครับ เพื่อมานั่งดื่มนะครับ ถ้า ซื้อของเกิน 120 บาท ก็ไปจ่ายเงินสดเพิ่มที่บนเครื่อง นะครับ พอได้เครื่องดื่มแล้วนะครับ เราก็ หาที่นั่งนะครับ กับมุมต่างๆที่ทางร้านได้จัดไว้ให้นะครับ ที่คนค่อนข้างจะเยอะนะครับให้ ทางร้านจัดให้มี นักท่องเที่ยวขึ้นไปอยู่ได้ข้างบนไม่เกิน1ชั่วโมงนะครับไม่เกิน1ชั่วโมง นะครับพอได้เครื่องดื่มแล้วเราก็จะเดินหา มุมหาเคาน์เตอร์หาที่นั่งนะครับ เพื่อจะดื่มด่ำกับความหรูหราบนเครื่องนะครับ ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือกด Subscribe นะครับ เราจะนำสิ่งดีๆมานำเสนอและให้ท่านผู้ชมได้ติดตามอย่าง ต่อเนื่องสำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณและก็สวัสดีครับ